นี่อย่างครับเนี่ยครับ
เมี่ยงกลีบบัวครับจิ้มมาก่อน
เมี่ยงอย่างวะ
เมี่ยงกลีบบัวครับ
เมี่ยงกลีบบัว
ครับ จิ้มได้นะครับเดี๋ยว
ครับครับครับผมเดี๋ยวผม กลับมาขอครับไม่เอา ถ่ายวิดีโอก่อน
ชาดอกไม้ค่ะ
ครับ
เป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ
ชาดอกไม้เหรอ
ค่ะ มี 10 สูตรค่ะ
อ๋อ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านฟาร์มเจ้า
บ้านฟาร์มล่ะ
ค่ะ หลังสนาม
เชียงราย
อยู่ด้วยกันเลยค่ะ เป็น
อ๋อครับ
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจเนาะ
ค่ะ
บ้านฟาร์มนะฮะ
เจ้า มี 10 ตูนค่ะ เป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยเจ้า
เป็นดอกไม้แล้วงดการที่บ้านที่ห้านปลูกที่บ้านปลูกไม้กะปลูกดอกไม้กะ
บางอย่างปลูกไว้เองอบเองค่ะ แต่บางอย่างก็สั่งมา แต่ว่าสั่งจากร้านที่เป็นออร์แกนิกนะคะ อย่างเช่นดอกลาเวนเดอร์เนี่ยค่ะ
อืม
ที่แบบสามารถปลูกในชุมชนได้เจ้า
ครับครับเขามาแปรรูปเป็นอย่างของก็
เป็นชาค่ะ
ชา
แต่ละสูตรก็จะมีประมาณ4-5 ดอก
อื
ค่ะ เจ้าแล้วแต่สรรพคุณของดอกเนาะ
ม
แต่ว่าเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ดอกไม้ทั้งหมดเลย
เจ้า
อยู่บ้านฟ้าบ้านหนึ่งก็บ้านฟาร์มนี่แหละ
บ้านฟาร์มค่ะฟาร์มสัมพันธ
บ้านฟาร์มใกล้ใกล้
หลังสนามบินนี่ครับ
กิจเจ้า
ใกล้ใกล้ๆเนี่ยเนาะ
ค่ะใกล้ๆนี้ค่ะ
หลังสนามบินนี่ครับ
อันนี้เป็นเมี่ยงไอ้กับเมี่ยงดอกไม้
เมืองกีบบัวครับ
ไม่กี่บัวไอ้กับครับ อ๋อ
คล้ายๆกับเมี่ยงคำครับ
อืม คล้ายๆกับเมี่ยงคำ เก็บเป็นใบมันเนี่ยเนาะแล้วกินเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบก่อนก็ได้ครับ
มาลองชิมมาลอง
อร่อยค่ะ
ครับ
เมี่ยงกีบบัว ผมยิบกินแล้วล่ะ
ครับหยิบกินเลยครับห่อแล้วก็
พี่ใส่ปลาแล้วนะ
หยิบใส่ปากเลยครับเอาห่อแล้วก็หยิบใส่เลยครับ
โอเคนะลองจิ้มเนาะ
ประมาณนั้นครับ
เหมือนกับเมี่ยง
ซิมเบิดเลยเนี่ย เจนบอกว่าให้มาชิมรสชาติวันนี้หกแล้วน่ะ
อืม
รสชาติวันนี้ดี
อืม
ไม่รู้
เอา ลอง วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะวันนั้นมัน
เดี๋ยวเอาน้ำปลาหวานมาแลกเดี๋ยวน้ำปลาหวานมาแลก
จริงเหรอ
กิน ฮะ ก็ถ่ายรูปหนูไหม
อืม
มาเลยหนูไม่กลัวกล้อง
อืม อืม น้องน้อง น้องสำนักศิลป์มันอยู่ตรงไหนไปไกลไหม
อ่าเป็นส่วนมากตอนนี้จะเป็นงานแสดงศิลปะอะครับจะเป็นรูปภาพรูปถ่ายครับ
อืมอืม อ๋ออ่าการแสดงมีช่วงนี้หรือเปล่า
อ่ะการแสดงนี้เหมือนจะมีตอนเช้าไปแล้วครับแล้วผมไม่ได้มาแต่ผมจะต้องไปเฝ้าบูธเฝ้าอะไร
อ๋อโอเคโอเคครับครับครับ
ครับ
ครับ
นี่ค่ะเราขายสบู่น้ำมันธรรมชาติ แล้วก็มีอะไรนะ รสชาติมีชาต้มที่สวน ก็ไปขายขิงสกัด บ้านเราเนี่ย เออ เร็วมาสวนกัน ไอ้ที่นี่มันเป็นศาลเจ้านั่นจ้ะ ใช่ ออกไป เช้าปี ตั้งแต่ตี 3
แล้วก็เจอสวนกำตีอันนั้นเราเซเว่นนั่นเซเว่นบ้านใหม่
เออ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  เออ
ขนมอย่างครับ
อันนี้เป็นเค้กส้มลาวาเจ้าอันนี้เป็นชาไทยค่ะ
เค้กเหรอฮะ อ๋อ เค้กส้มลาวา
ต้นบะเดือบ้านเฮาเนาะ แม่ ตั้งใจถึง
เยอะพลังนะคะ
ไม่ได้
ขนาดเขาไม่อยู่เขายังอุตส่าห์ให้
ต้นตัวแดง
3 ต้นร้อย